ที่ดิน ราคาถูกมากนะครับ ขายถูกกว่า บริเวณนี้ เป็นเท่าตัวนะครับ แล้วก็ การซื้อที่ดิน มีกำไรตั้งแต่ ตอนซื้อก็คือที่นี่อีกที่หนึ่งนะครับ ที่ดินทั้งหมด สิบเจ็ด ไร่กับอีก แปดสิบเอ็ดจุดห้า ตารางวา ติดถนนสองด้านนะครับ อยู่ที่ตัวหมู่บ้านดอนบมเป็นตัวหมู่บ้าน ที่อยู่ในเขตตัวเมืองขอนแก่นนะครับ นะครับห่างจากถนนเลี่ยงเมืองแค่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตรถนนเข้ามาจากเลี่ยงเมืองนี้ นะครับกว้างประมาณ สิบสองนะครับเมตร นะครับสิบสองเมตรนะครับตามจุดนี้สิบเมตรนะครับ ที่ดิน ไม่ได้ต่ำกว่าถนนเลยนะครับ ไม่ต่ำกว่าถนนเลยนะครับมีต้นไม้ขึ้นเป็นธรรมดานะครับ หน้ากว้างติดถนนเส้นหลักตรงนี้นะครับเส้นหลักตรงนี้ นะครับ สี่สิบเมตรนะครับ สี่สิบเมตรนะครับ ที่ดินอาจจะไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแต่ก็ เกือบเกือบเป็นนะครับเกือบเกือบเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ที่ดินสวยนะครับที่ดินสวย ตรงนี้จะห่างจาก แลนด์มาร์คของตัวเมืองขอนแก่นนะครับเช่นห่างจากตัวบึงแก่นนครนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยที่เห็นนะครับที่เห็นเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้ เป็นถนน เลี่ยงเมืองนะครับที่ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตร เท่านั้น นะครับ ตรงนี้ครับก็เป็นหมู่บ้านดอนบมแล้วนะครับก่อนถึงหมู่บ้านดอนบม นะครับคือหมู่บ้านดอนบม ดูถนนสิครับ นะครับ หมู่บ้านนี้นะครับมี คนในหมู่บ้านประมาณ สามสี่พัน ครอบครัวได้นะครับ ตรงนี้ข้ามฝั่งไปเป็นถนนตรงไปนี่ถนนเลี่ยงเมืองประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตรข้ามฝั่งไปก็เป็นบึงแก่นนครนะครับห่างจากบึงแก่นนครประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร นะครับ เข้าไปในตัวเมือง ไม่ถึงสิบนาทีนะครับใกล้วัดหนองแวง นะครับไปเป็นวัดหนองแวงแล้วถ้าไปตรงนี้นะครับเป็นรับเป็นถนนเลี่ยงเมืองนะถ้าเลี้ยวขวานะครับเลี่ยงเมืองก็จะไปทางกาฬสินธุ์สารคามไปอุดร ซ้ายมือครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปอุดรนะครับไป โคราช นะครับไปชุมแพออกไปทางภาคเหนือ นะครับ ราคานะครับ แถวเนี้ยถ้าอยู่ข้างหลัง ข้างหลังหมู่บ้านใกล้กับราชภัฏเลยนะเขาขายไร่ละ ห้าล้านหกล้าน นะครับแต่ตรงเนี้ยมันติดเลยนะครับ มันก่อนจะถึงตัวหมู่บ้าน นะครับตัวหมู่บ้าน ราคา ตอนนี้นะครับ สามจุดสาม ล้านปรับลงมานะครับตั้งแต่ หกล้านมาห้าล้าน ห้าล้านก็ยังซื้อได้นะครับแถวนี้งานหนึ่งนะครับเข้าไปตรงเนี้ย นะครับเขาขายกัน ไร่ละสามจุดเกือบ สามจุดห้า ล้านนะครับ แต่ของผมขายต่ำกว่านะครับ สามจุดสาม ล้าน นะครับ สามจุดสาม ล้าน ต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับบอกว่าเพราะมัน ราคาต่ำมากๆแล้ว นะครับต่ำมากๆแล้ว นะครับ เหมาะทำบ้านจัดสรรบอกเลยครับว่าเหมาะทำบ้านจัดสรรทำพัฒนานะครับอสังหาขายนะครับแบ่งแปลงขายเรียงได้เลย นะครับ น้ำไฟไม่ต้องห่วงนะครับน้ำไฟไม่ต้องห่วงเพราะมันอยู่ในตัวหมู่บ้านนะครับไฟสามเฟส นะครับ โอเคครับรายละเอียดต่างๆนานานี้สามารถสอบถามมาได้โดยตรงนะครับผม ครับสวัสดีครับ